Olight S1R Baton 2 Olight S1R Baton 2 นะครับ ตัวนี้เป็นสี Limited Edition Lava Camouflage นะครับ ซึ่งก็ในช่องก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อไม่นานมาเนี้ยประมาณสัก น่าจะประมาณสักต้นต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ในช่องเนี่ยได้รีวิวตัวที่เป็น S2R Baton 2 ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะมีความยาวของ body มากกว่า แต่เป็นลายเดียวกันเลยนะครับ ไฟฉายที่รีวิววันนี้นะครับ ทั้งตัวนี้และตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ คืนเขาไปแล้ว อันนี้ผมยืมมาทั้งหมดเลยนะครับ เป็น Mr. K นะครับ ให้ผมยืม ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้ ถ้าซื้อในเว็บไซต์ของ olight.in.th นะครับ หรือว่า Olight ประเทศไทยนะ ในเว็บไซต์นะครับ ช่วงปกติไม่มีโปรโมชั่น ไม่มีโค้ดเซลล์ ไม่มีส่วนลดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆ กลางๆ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า 2,400 2,500 หรือเปล่า หรืออาจจะถูกกว่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นซีรีส์ก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยออก Baton 3 มาแล้ว หรือว่าจะเรียกให้จำง่ายๆ ก็คือ ตัวนี้เป็น S1R 1 ก็คือสั้นใช่ไหมครับ ยาวก็คือ S2 ใช่ไหมนะครับ R คือระบบชาร์จ Baton 2 ด้วยกันนะ แต่ตัวนี้มันยาวตัวนี้มันสั้น ปัจจุบันนะครับ มันชื่อรุ่น Baton 3 ถ้าเรียกให้ไม่งงคือ S1R เวอร์ชัน3 นั่นเอง Baton 3 นะครับ แต่เขาไม่ได้เรียกว่า S1R Baton 3 แล้ว เขาจะเรียกไปเลยว่า Baton 3 ไปเลยนะ สั้นๆ เลย ไม่ต้องมาเรียก S1R S2R อะไรแล้ว เรียก Baton 3 ไปเลย ซึ่งอันนั้นก็จะดีไซน์หน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ นี่เป็น Limited Edition ที่ผลิตจำกัดเวลาและจำนวนนะ หมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตซ้ำนะครับ ซึ่งสีสวยนะครับ ส้มๆ แดงๆ ขาวๆ ดำๆ เหลืองๆ สวยมากเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของไฟฉายตัวนี้อยู่ ก็คือความสว่างสูงสุดที่ 1,000 ลูเมน สว่างต่ำสุดอยู่ที่ 0.5 ลูเมนหรือว่าครึ่งลูเมนนะครับ runtime ตั้งแต่ 8 วันจนถึงประมาณ 40 นาทีประมาณนั้นนะครับ ทั้งหมด แล้วก็เป็น IPX8 ลงน้ำได้ 2 เมตร กันกระแทกที่ 1.5 เมตร น้ำหนักนะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วหนักเพียง 51 กรัมเท่านั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับเขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องที่ให้มามีตัวไฟฉายพร้อมแบตเตอรี่ติดตั้งมาข้างในนะครับ นอกจากนี้จะมีคู่มือนะครับ สายชาร์จ ตลับสำหรับเก็บแบตเตอรี่สำรอง แล้วก็มีสายคล้องมือนะครับ เดี๋ยวเราลองดูเปิดมาข้างในอย่างนี้นะครับ คู่มือ ถุงผ้าซึ่งดีมากนะครับ เป็นถุงผ้าขนาดเล็กสามารถจะใส่ไฟฉายพกพาไปที่อื่นได้นะครับ เป็นหูรูดแบบนี้ผมชอบมาก มีสายคล้องมือให้มาด้วย สาย MCC cable นะครับ หรือว่าสายชาร์จ ซึ่งอันนี้เป็น MCC เวอร์ชัน 1A นะครับ บันสีดำ แล้วก็ตลับเก็บแบตเตอรี่สำรอง เก็บแบตเตอรี่ขนาด 123A ได้ หรือว่าแบตเตอรี่ของเขานะครับจำนวน 2 ก้อนในกล่องนี้ ไฟฉายก็เป็นขนาด Sub Compact Everyday Carry นะครับ เล็กหรือจะเป็น Compact Everyday Carry ก็ได้ จะเป็น class sub ก็ได้ จะคลาสไม่ sub ก็ได้ สีของ body สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม anodize สีลายนะครับ ซึ่งเป็นลายลาวาหรือว่าลายแมกมานะครับ ลายแบบพวกธาตุโลหะ หรือว่าเป็นไฟร้อนๆที่มันไหลก้อนหินที่มันโดนความร้อนจนมันละลายนะครับ ลายนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้กรรมวิธีชุบ Hydrocoat แล้วไปทำ anodize clear ทับอีกที หรือว่าเขาใช้กรรมวิธีอะไร แต่ว่าเวลาลูบแล้วเราไม่รู้สึกถึงสะดุดถึงลายเลยนะครับ มันเรียบไปหมดเลย ดูแบบสวยงามดีเลยนะครับ ด้านหน้าเป็น stainless steel bezel สีดำเทาๆ ความสว่าง 1,000 ลูเมนค่า CRI 70 Optical เป็น TIR lens ทั้งรวมและกระจายแสง ซึ่งไฟฉายตัวนี้ไม่ใช่พุ่งนะครับ แสงบาน มี LED ข้างในอยู่ตรงกลาง แล้วก็หน้าเลนส์ก็จะบุ๋มๆลงไป ส่วนปุ่มควบคุมของไฟฉายตัวนี้อยู่บริเวณด้านข้าง ซึ่งเป็นปุ่มยางนูนสีเทาพร้อมไฟ indicator หรือไฟบอกสถานะแบตขณะใช้งาน คลิปเป็นแบบติดตั้งตรงคอ สามารถจะพก bezel up หรือพก bezel down น้ำหนัก 51 กรัมรวมแบตนี่ถือว่าเบามากนะครับ ด้านข้างมีชื่อรุ่น S1R หรือ S1R Baton Version 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ 1933 ผมไม่แน่ใจว่าผลิตกี่พันตัวนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ 1933 นะครับ ลาย body ก็ดูเป็นลายที่ random นะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยลายไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ซ้ำกันอ่ะ มันดูคล้ายกันก็จริง แต่ว่าให้เหมือนเป๊ะๆไม่มีทางนะครับ เป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีดำ สีเงิน กระจายกระจาย เหมือนลาวาที่กำลังหลอมละลายนะครับ มีอย่างอื่นปนมาด้วย แล้วก็ตรงท้ายจะมีรูล้อ lanyard 1รู ฐานเป็นฐานแม่เหล็กชาร์จ สามารถจะวางยืนได้ กันกลิ้งก็ทำได้ แล้วก็แปะกับวัตถุโลหะได้อย่างเช่น ตัวถังรถตู้เอกสารเสาเหล็กแบบเนี้ยใช้เป็น hands free light ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง handy มากตัวเล็กจุ่มจิ๋มน่ารักดี เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ จะแกะใช้งานก็หมุนตัวท่อกับหัวไฟฉายแยกออกจากกัน ข้างในเราจะเจอสปริงโหลดตรงหัว แล้วก็มีเกลียว square มี O-ring ติดตั้งมาแล้ว เอาแผ่นรอง isolation ออก เทมาข้างในเจอแบตเตอรี่ขนาด 16340 IMR Custom นะครับ หัวนูนมีวงจรบล็อก แล้วก็ความจุ 550 มิลลิแอมป์อ 2.0 วัตต์ต่อชั่วโมง 3.7 โวลต์ ใช้งานก็เพียงแต่ใส่ตัว โทษทีนะ ใส่ผิดด้าน ใส่หัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นขั้วบวก positive หันลงไปข้างล่าง แล้วก็หันตัวก้นแบตเตอรี่หงายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวไฟฉายกลับเข้าไปพร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรามาดู UI กันเลย UI ไม่ซับซ้อนนะครับ คลิกเปิด Memory ล่าสุดที่จำนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งปิด ระหว่างที่เราเปิดอยู่จะมีไฟบอกสถานะแบตให้เราทราบนะครับ โดยสีเขียวเนี่ยจะเป็นความจุหรือพลังงานเนี่ยมีมากตั้งแต่ 60% ถึง 100%หรือว่า 70%ถึง 100%นี่แหละ ส้มก็คือต่ำกว่าประมาณ 30 แดงนี่ต่ำกว่าประมาณ 10 นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นแดงกระพริบนี่คือประมาณต่ำกว่า 5%ต่ำมากเลยนะครับ เปิดปิดที่ last use memory นะ เปิดมาปิดไปก็จำระดับเดิม เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างนะครับ มันจะวนทั้ง 3 โหมดนะ low medium แล้วก็ high เอาอะไรก็ปล่อย แล้วก็ปิดไปก็ดับ เปิดมาก็จำอยู่โหมดเดิมนะครับ สวิตช์เป็นยางบอกเห็นไหมเป็นสีส้มแล้วนะครับ โหมด moonlight เมื่อไฟปิดอยู่กดสวิตช์ข้างค้างสักครู่หนึ่ง ไฟจะติดมาที่ระดับต่ำมากเลย ซึ่งระดับ moonlight อยู่ที่ครึ่งลูเมนนะครับ 0.5 ลูเมน runtime นานสุดที่ 8 วันเลยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็ม โหมด low อยู่ที่ 12 ลูเมนที่ 20 ชั่วโมงนะครับ medium 60 ลูเมนที่ 3 ชั่วโมง 40 นาที แล้วก็ high 600 ลูเมนใช้ได้ 1.5 นาที หรือว่านาทีครึ่ง จะ drop ความสว่างลงป้องกันอันตรายและความร้อนนะครับ เหลือ 300 ลูเมนแล้วใช้ได้อีก 45 นาที ส่วนโหมดเทอร์โบนะครับที่ 1,000 ลูเมนเนี่ยต้องกดสั่งงานด้วยการกด double click ที่สวิตช์นะครับ เมื่อเปิดหรือปิดก็ได้นะ คลิกคลิกไฟจะไปที่เทอร์โบ 1,000 ลูเมนใช้ได้ 1 นาทีครึ่งเหมือนกัน double click อีกก็กลับมานะครับโทษที double click ขึ้นไปเทอร์โบนะครับ แล้วก็กดค้างเพื่อกลับมาโหมดอื่น แล้วกดคลิกเพื่อปิด ไฟปิดอยู่กด double click ไปเทอร์โบลัดได้เลยเหมือนกันนะครับ คลิกคลิกเข้าไปเทอร์โบได้เลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งโหมดเทอร์โบเนี่ยไม่สามารถจะใช้งานต่อเนื่องได้ตลอดนะครับ เพราะตัวมันเล็กระบายความร้อนไม่ทัน ใช้ได้แค่ 1 นาทีครึ่งนะครับ เราจะ drop ความสว่างลงเพราะมันเริ่มร้อนแล้ว แต่ใช้เวลารวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เปิดเทอร์โบจนลากจนมัน drop เองแล้วก็จนแบตหมดเนี่ยใช้ได้ประมาณ 1 นาทีครึ่งบวก 37 นาทีนะครับ แสงไปได้ไกลสุดที่ 145 เมตร กันกระแทกที่ 1.5 เมตร ลงน้ำได้ 2 เมตร เป็น IPX8 น้ำหนัก 51 กรัม นี่คือ S1R2 Baton นะครับเวอร์ชัน Limited Edition ที่เป็น Lava Camo นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนโหมด Lockout ลองคลายท่อดูนะครับ อันนี้คือ Mechanic Lockout คือคลายฝาท่อคลายแบตนะครับ กดเปิดไม่ติดแล้ว หรือว่า Electronic Lock ก็ใช้ได้นะครับ เมื่อไฟเปิดอยู่ กดปิดนะครับ ถ้าต้องการจะล็อกก็คือกดสวิตช์ข้างค้างจนกว่าไฟจะติดขึ้นมาแล้วดับไปเอง แล้วปล่อยแล้วมันก็จะล็อกนะครับ ทุกครั้งที่เราสัมผัสสวิตช์จะมีไฟสีแดงขึ้นแต่ไฟไม่ทำงาน อันนี้คือล็อกแบบ Electronic Lock ถ้าต้องการจะออกจากการล็อกนี้หรือ lock out นะครับเขาเรียก unlock นะ กดสวิตช์ข้างค้างสักครู่หนึ่งจนกว่าไฟ moon จะติดขึ้นมา เท่านี้ไฟก็กลับมาใช้งานได้แล้ว ผมเองส่วนตัวแล้วไม่ได้ชอบวิธีล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะ ผมชอบวิธีคลายท่อแบบนี้ หรือว่า mechanic lock มากกว่า นี่คือ Olight S1R Baton 2 นะครับ แล้วจะมีโหมดอื่นอีก เป็นโหมดตั้งเวลาปิดนะครับ เมื่อไฟ เปิดอยู่ปิดอยู่นะครับ โทษที ปิดอยู่กดคลิกแล้วกดคลิกอีกที ลองดูนะ เปิดอยู่นะครับ 1 2 ไฟจะ blink ครั้งหนึ่งนะครับ กดคลิกแล้วกดค้างไว้นะครับ blink ครั้งหนึ่งเป็นการ delay ปิดอัตโนมัติเมื่อเปิดโหมดใดๆก็ตามแล้วไม่ไปกดอะไรมันแล้ว 3 นาทีนะครับ shutdown ถ้ากดคลิกแล้วคลิกโฮอีก มันจะกระ blink 2ครั้งนะครับ คลิกคลิก อันนี้จะเป็นการ delay 9 นาทีนะครับ ถ้าไม่กดอะไรแล้วไฟจะดับเอง นี่ก็คือเป็นฟีเจอร์ของเขานะครับที่เขามีอยู่ คลิกเปิด last use memory คลิกปิด double click turbo นะครับ กด hold เพื่อเปิด moonlight กด triple click 1 2 3 เป็น strobe ไม่มี mem นะครับ จะกดจากตอนที่ไฟเปิดก็ได้ 1 2 3 หรือว่าจะปิดอยู่ก็ได้ 1 2 3 ก็เข้า strobe ได้ ง่ายๆ คลิกเปิดคลิกปิดกดค้างเปลี่ยนโหมดนะครับปุ๊บสามระดับ กด double click turbo นะครับ triple click strobe นี่คือ S1R Baton 2 Lava Camo นะครับ Limited Edition ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม HEBI RAIDEN Out.